SanMinifarm สวัสดีครับนะ ปรากฏการณ์หมอกหนาครับนะ หลังจาก บรรยากาศครึมๆมาสองมือฝนตกนะครับนะมาสองมือนะในเดือนมกราคมนี้ ปรากฏการณ์หมอกหนากับมาแล้วครับนะฤดูกาลเปลี่ยนไปในรอบปีครับนะในรอบหลายๆปี ซึ่ง ปรากฏการณ์นี้หายากครับนะ หมอกลงครับนะหมอกหนาเลยครับนะฝนบ่ตกแต่เป็นหมอกครับนะ ครับนี่มืดมิดสนิทในเลยครับเนาะนี่ครับเบิ่งหมอกครับนะ บรรยากาศ หมอกปกคลุมนะครับนะ ปานภาคเหนือครับนะ บรรยากาศอันนี้ครับ เบิ่ง แปลงผักครับนะของแม่เพิ่นนะ มีหมอกเข้าครับนะ ปกคลุมไปทั่วเลยครับนะเมื่อนี้ เมื่อกี้ก็เป็น ตะวันขึ้นครับแสง แบบ จ้าครับเนาะแป๊บเดียวครับเนาะ มาถึงสามสิบนาทีครับนะเป็นหมอกครับ นี่เป็นหมอกเป็นน้ำค้างครับนะ นี่หน่อยจักหน่อยครับนะ ครับแนมไปนี่ปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านนะครับเนาะ ฝนบ่ตกนะครับนี่นะเป็นไอหมอกเฉยๆแล้วก็ บรรยากาศครับ อาจจะเก็บไปทะบึงนะครับนะเป็น เป็นอย่างที่แบบ ไม่ค่อยพบเจอครับนะ นี่ครับต้นสะเดา ต้นงิ้วนะไม่ค่อยพบเจอในช่วงหลายๆสิบปีครับนะบรรยากาศยามเช้าก็ไกลครับ ออกมาเวลาก็อยู่ประมาณสองโมงเช้านะครับนะ สองโมงเช้าแล้วแต่ว่า มีหมอกครับเนาะ เมื่อกี้ก็เป็นแสงตะวันอยู่ครับเนาะขึ้นมา อยู่แต่ หมอกมาแป๊บเดียวครับนะหนา เต็มเลยครับเนาะ ไอหมอกครับนี่เป็นเป็นไอแนมเห็นเลยครับนะ เป็นละอองละอองฝนครับนะ เป็นไอเป็นละออง อองเล็กๆครับนะ เนี่ยในอากาศโดยตาเปล่าอาจจะเห็นครับนะ นี่คือคำว่าหมอกเกิดขึ้นมาครับใบกล้วยครับนะ หมอกนี่คือ นี่ครับ ต้นหญ้าต้นกล้วยครับนะ ใบกล้วยครับมีน้ำค้างครับนะ ค้างตก นี่ครับ นี่ว่าแม่น้ำฝนนะครับนะ เป็นน้ำค้างครับเป็นไอหมอกครับนะ บรรยากาศ ตอนแรกก็จะปล่อยงัวนะครับเนาะ อาจจะปล่อยเพิ่น ยืนถ่าแต่ว่า เมฆหมอกลงครับนะ เป็นไอฝนเม็ดฝนเล็กๆครับนะลง ขึ้นมา ครับนะ ยืนรอแล้วครับนะ ยืนรออยากออกครับนะตอนแรกว่าจะปล่อยแล้วครับนะ กำลังว่าจะไล่ออกไปครับ ปัด เจอหมอกครับหมอกหนาครับบ่สิบ่ให้ไปก่อนครับนะให้อยู่คอกก่อนจักหน่อย รออากาศดีขึ้นจักหน่อยครับเมื่อวานก็ปล่อยเที่ยงครับนะ นะออกเที่ยง มาอยากอยากออกครับนะ ครอบครัวนี่ สี่ตัวนี่ครับนะคุณสมโชคแม่ทอง แล้วก็เต่า เต่าดื้อครับนะ เป็นแม่แดงครับน้องน้อยน้องน้อยออกจากคอกแล้วเมื่อกี้เขาเลยเปิดผาดัง นะด้านใน นะครับ คุณ น้อยน้อยครับนะ ออกมาปองไหนบ่ครับเนี่ยอาจจะออกปองนี่ครับเนี่ย สำหรับ น้ำแดงกับเมียให้เบิ่ง ด้านหน้าเพิ่นก็น่าจะ งูอัดเข้าไปจักหน่อยแล้วครับนะเริ่มจะหายดีละแผลด้านหน้าเพิ่น มาเบิ่งห่านจักหน่อยครับนะ บรรยากาศเนาะอืมเป็นละอองหมอก นะครับ แม่นึงก็หมอบไปพุ่นครับ ปัก ห่วงลูกครับนะห่วงลูกห่วงหลาน ลูกจากหลานครับอยู่นี่ นี่ครับ บังไว้ครับ คลิปนี้พบกันซ้ำนี้ครับนะวันนี้เก็บภาพบรรยากาศหมอกลงหนาครับนะ ใน หลายสิบปีเพิ่งจะเจอครับนะที่หนักอีหลีช่วงนี้ฤดูกาลน่าจะผันเปลี่ยนแล้วครับนะ เก็บไว้ถ้าเบิ่งชมกันฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ